ข่าวดีสำหรับผู้สูงอายุนะคะที่อายุ 60 ปีขึ้นไป วันนี้คณะรัฐมนตรีอนุมัติหลักการจ่ายเงินช่วยเหลือพิเศษให้แก่ผู้สูงอายุที่ได้รับสิทธิ สวัสดิการเบี้ยยังชีพในปีงบประมาณ 2565 เฉลี่ย รายละ 100 ถึง 200 บาทนะคะ ก็จะ แต่ละช่วงอายุจะได้รับไม่เท่ากัน ผู้ที่จะได้รับเงินช่วยเหลือพิเศษในครั้งนี้ก็มีจำนวน 10.89 ล้านคนค่ะ งบประมาณที่จะใช้คือ 8,348 ล้านบาทค่ะ เงินช่วยเหลือพิเศษให้แก่ผู้สูงอายุจะจ่ายให้ในช่วงระยะเวลา 6 เดือนค่ะ ตั้งแต่เดือนเมษายนถึงกันยายนปีนี้ เพื่อเป็นการบรรเทาผลกระทบที่เกิด ผลกระทบด้านเศรษฐกิจที่เกิดขึ้นจากช่วงการแพร่ระบาดของโควิด-19 นะคะ อันนี้ก็เสนอโดยกระทรวงพัฒนาสังคมและความมั่นคงของมนุษย์ อัตราเงินช่วยเหลือพิเศษค่ะ จะจ่ายให้แบ่งดังนี้นะคะ ช่วงอายุ 60 ถึง 69 ปี ที่รับเบี้ยยังชีพผู้สูงอายุตอนนี้อยู่แล้ว 600 บาท ก็จะได้รับเงินช่วยเหลือพิเศษเพิ่มอีก 100 บาท รวมเป็น 700 บาทต่อเดือนค่ะ เฉพาะ 6 เดือนนะคะ สำหรับช่วงอายุ 70 ถึง 79 ปี จะได้รับเบี้ยยังชีพผู้สูงอายุอยู่แล้ว 700 บาท ก็จะได้รับเงินช่วยเหลือพิเศษเพิ่มอีก 150 บาท ก็เป็น 850 บาท ช่วงอายุ 80 ถึง 89 ปี รับเบี้ยยังชีพผู้สูงอายุที่ 800 บาทต่อเดือน ก็จะได้รับเงินในส่วนช่วยเหลือพิเศษเพิ่มอีก 200 บาทค่ะ ก็รวมเป็น 1,000 บาทต่อเดือน สำหรับช่วงอายุ 90 ปีขึ้นไป ที่รับเบี้ยยังชีพตอนนี้อยู่แล้ว 600 บาท ก็จะได้รับเงินช่วยเหลือพิเศษเพิ่มอีก 100 บาท รวมเป็น 700 บาทต่อเดือน